สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับ Tangto Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ Tangto Channel มันจะมาขอพูดถึงประเด็นที่มีการพูดถึงเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาคือประเด็น Twitter Thailand ครับผม อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้ทางรัฐบาลไทยนะครับ ได้ทำการเปิด Account หนึ่งที่เป็น Account ผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนที่ Twitter ก็สะพรึงกลัวนะครับ คือ @TwitterThailand นั่นเอง นะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ทางรัฐบาลไทยได้มีการขอความร่วมมือกับทาง Twitter นะครับสำนักงาน Twitter ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ให้มีการ เหมือนดีลกันนะครับ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันเป็นไปตามที่รัฐบาลต้องการนะครับ แต่ในที่นี้คือมันก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลต้องการไปซะทีเดียวนะครับ ก็คือหมายความว่ามีการกลั่นกรองอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นกระแสที่ว่ามีแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมาครับ ก็คือไม่เอา Twitter Thailand นะครับ ซึ่งไอ การไม่เอาแบบนี้นะครับ มันสื่อให้ชัดเจนว่าคือคนกลุ่มนี้คือกลัวว่าทางรัฐบาลจะมาตรวจสอบการทวีตนะครับของเขากันหรือเปล่า นั่นเองนะครับ แต่ในความรู้สึกผมเองนะครับ ในฐานะที่คนที่อ่านแต่ Twitter แต่ไม่ค่อยได้ทวีตอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมเชื่อว่าคือการที่รัฐบาลตั้ง @TwitterThailand ขึ้นมาครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคือมันไม่ใช่การมาสกรีนอะไรทั้งสิ้นหรอกนะครับ มันก็เป็นความกลัวที่วัยรุ่นหลายคนอาจจะกลัวเองหรือคนทำงานบางกลุ่มที่กลัวกันไปเองนะครับ เวลาจะใช้ทวิตอะไรแบบนี้นะครับ เพราะอย่างที่ทราบครับว่าทวิตในประเทศไทยนะคือมีอัตราการใช้ที่สูงมากนะครับ คือสำนักงานที่สิงคโปร์เองก็ยอมรับว่าเอ้ยคนไทยมีการใช้ Twitter ที่แบบ สูงมากแฮชแท็กอะไรต่างๆที่มีใน Twitter นะครับ ก็จะเป็นของคนไทย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือในเมืองไทยอะครับส่วนมากจะมี Account ที่เป็น Account จริง แล้วก็ Account ปลอมผสมผสมกันอยู่นะครับ Account จริงก็คือใช้หน้าจริงแล้วก็ชื่อจริงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน คนที่ไม่ต้องการเปิดเผย แต่ต้องการจะเสพข่าวอะไรแบบนี้ก็จะมีการใช้ โปรไฟล์ปลอม แล้วก็ชื่อปลอมอะไรแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่เราทราบกันครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา Twitter เป็นสื่อสื่อหนึ่งที่สามารถสืบค้นข่าวต่างๆได้แบบเขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิงคือลงไปเสือกกันได้เลย ผมใช้คำนี้เลยแล้วกันในแต่ละประเด็นในแต่ละเรื่องนะครับ และในช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับมีการทวิตถึง เรื่องราวที่มันหนักหนาสาหัสมากนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันบ้างเรื่องการเมืองบ้างอะไรแบบนี้ครับ พอมีข่าว Twitter Thailand ขึ้นมาโอ้โหแบบ ในทวิตวันสองวันที่ผ่านมาก็เลยค่อนข้างจะแบบ เดือดครับผมบอกเลยว่าเดือดพอสมควรคือกลัวถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพในการเสพข่าวในการทวิตอะไรพวกนี้ก็คือเป็นความที่กระโดดตกใจกันไปนะครับ คือถ้าเป็นตัวผมเองคือถ้าคุณคิดว่าการทวิตของคุณถูกต้องนะครับแต่คุณจะใช้รูปโปรไฟล์ปลอมชื่อปลอมก็จริงนะครับ คุณก็ทวีตไปเถอะครับคือถ้ามันคุณคิดว่าข่าวสารนั้นมันถูกต้องอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิทธิของคนนะครับ คือถ้ารัฐบาลจะมากวาดล้างทวิตเตอร์อย่างที่คุณเข้าใจขนาดนั้นผมว่ามันก็ ประเทศไทยก็กลายเป็นดินแดนที่แบบไม่นี่ไปแล้วแหละนะครับไม่มีเสรีภาพอะไรไปแล้วแหละนะครับ เพราะผมเชื่อว่านะครับหลายคนก็หลบจาก Facebook หลบจาก Instagram นะครับหลบจาก LINE Official ก็คือลงมาที่ Twitter ได้แหละนะครับ ในการที่จะเสพข่าวต่างๆมากมายมหาศาลนะที่เรารู้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมฝากถึงทุกคนนะครับที่ใช้ Twitter อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือผมเชื่อว่าการที่ทางรัฐบาลไทยได้ประสานงานกับ Twitter ตั้ง @Twitter Thailand ขึ้นมาครั้งนี้นะครับ มันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายหรอกนะครับ ถ้าคุณยังกล้าที่จะทวิตอะไรกันต่อไปนะครับถ้าคุณคิดว่ามันถูกต้องมันเป็นเรื่องจริงคุณก็ทวิตกันต่อไปคุณจะ ซุบซิบนินทาใครและตั้งแฮชแท็กอะไรมันก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้นะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันว่า Twitter เป็นแหล่งข่าวที่ มักจะมาก่อนแหล่งข่าวอื่นเสมอๆนะครับบางคนเขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนแต่มีข้อมูลมีอะไรก็จะมาลง Twitter กันนะครับ ถ้าใครจำยุคแรกของ Twitter ได้นะครับแต่ก่อนมันยังไม่มีการลงภาพยังไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเป็นการทวิตข้อความสั้นๆไม่เกิน140คำด้วยซ้ำนะครับนั่นคือยุคแรก คือผมมาทันยุคแรกผมมาสมัคร Twitter ไว้ตั้งแต่ยุคแรกแต่คือผมไม่ได้เล่นไม่เล่นมาหลายปีมากจนช่วงหลังๆนี่คือได้มีโอกาสมานั่งกลับมาดูมันก็เปลี่ยนไปเยอะมีการลงรูปลงลิงก์ได้อะไรเหมือนพวก Facebook เหมือนพวก Instagram อะไรพวกนี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากถึงทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ @Twitter Thailand ก็คือเป็นการที่รัฐบาลตั้ง เขาเรียกว่าอะไร Account Twitter ขึ้นมา Account หนึ่งแค่นั้นแหละครับพอๆเหมือนกับตั้ง Facebook หรือ Instagram ขึ้นมานั่นแหละนะครับ คือถ้าคุณคิดว่าสิ่งคุณทวีตไปมัน ถูกคุณก็ทวีตต่อไปครับถ้าคุณคิดว่าข้อมูลคุณถูกต้องจริงๆคุณก็ทวีตกันต่อไปเถอะไม่เห็นมีอะไรต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนแต่ว่าคือผมคิดว่าการ ตั้ง Account ตัวนี้ขึ้นมาทวิตเตอร์ไทยแลนด์ขึ้นมานะครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมที่หลายๆชาติเขาก็ทำการประสานงานกับ Twitter เหมือนกันนะครับคือถ้าคุณกล้าทวีตในสิ่งที่ถูกต้องคุณก็ทวีตต่อไปนะครับคุณอย่าไปกลัวอะไรคือถ้าคุณมาก็กล้ากลัวแบบนี้ผมเชื่อว่ามันก็ แสดงถึงความกลัวในตัวคุณเองครับคือเหมือนคุณทวีตตามกระแสเฉยๆแต่คุณไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือคุณแบบ คุณก็ป๊อตไปเองมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าคุณคิดว่าสิ่งคุณ มีข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นแฮชแท็กอะไรที่มันติดเทรนด์อะไรอย่างงี้คุณก็ทวีตกันต่อไปเถอะครับ นะครับเพราะนั้นคือในอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่า Twitter Thailand ไม่ได้มีผลอะไรกับการทวิตต่อไปนี้ของคนไทยมากมายสักเท่าไหร่แน่นอน นะครับคือถ้าใครคิดเห็นเหมือนผมนะครับก็ คอมเมนต์มาได้กดไลค์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็แชร์ไปได้เยอะๆเลยก็ยินดีนะครับ เพราะความคิดเห็นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับไม่ได้มีการ take side ไปข้างไหนกันแล้วแต่ นะครับเพราะผมเชื่อว่าคือสังคม Twitter ก็ยังเป็นสังคมที่สามารถเขาเรียกว่าเสพข่าว ต่างๆเสพข่าวดาราเสพข่าว caster ชื่อดังเสพข่าวการเมืองได้อย่างสนุกสนานอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องลาก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
ส่วนเรื่องโลโก้ที่มีคนบอกว่าเหมือนพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งก็ลองดูตามภาพเอานะครับผม